สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กระต่ายกินแซ่บนะคะ จะมาทำเมนูปลาช่อนต้มผัดนะคะ หรือว่าต้มผัดปลาช่อนนั่นเองนี่เลยขั้นตอนแรกเราก็เอาพริกเครื่องลาบนะคะ ของเราลงไปผัดน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาช่อนลงไปนะคะ ทุกคนเครื่องลาบอ่าพริกแกงที่เราลงไปผัดก็จะเป็นเครื่องลาบที่เราใช้ลาบหมูนะคะ ของภาคกลางบ้านเรานครสวรรค์ก็จะรู้จักนะคะ ว่าเครื่องลาบที่บ้านก็จะมีหอมแดงตะไคร้ข่าใบมะกรูดแล้วก็พริกเอาไปคั่วนะคะ เสร็จแล้วพอได้ที่แล้วก็เอามาโขลกก็จะกลายเป็นพริกเครื่องลาบนะคะ เราก็เอามาผัดใส่กับเนื้อปลาช่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยพอเนื้อปลาช่อนมันเริ่มตึงๆได้ที่แล้วก็กลับด้านนะคะ ทุกคนค่อยๆผัดนะขั้นตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละไปนะคะ ทุกคนต้องค่อยๆเบามือนะคะ แล้วเราก็รอให้ปลาช่อนสุกดีนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำพอเนื้อปลาช่อนเราผัดเนื้อปลาช่อนพอตึงๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูต้มผัดผัดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำต่อนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะคะ ทุกคนเพราะมันเป็นเมนูต้มผัด อันนี้เราก็จะใส่น้ำปลานะคะปรุงน้ำปลาเทน้ำปลาลงไปไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะหลังจากที่เราใส่น้ำปลาเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำมะขามนะขั้นตอนนี้ต่ายใส่ผงชูรสลงไปแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามนะคะใส่พอดีนะคะทุกคนค่อยๆใส่นะค่อยๆใส่ไปชิมไปเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะแล้วก็รอให้มันเดือดนะคะทุกคนพอมันเดือดได้ที่แล้วเราก็โรยหน้าด้วยต่างโอนะคะต่างโอที่เราล้างหั่นเตรียมไว้นะคะโรยหน้าไปเลยเพิ่มความหอมนะคะเสร็จแล้วพร้อมทานค่ะทุกคนตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะบอกเลยเมนูนี้ข้าว